สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายสำหรับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 2563 นะครับ ผมจะทำให้ดูคร่าวๆนะครับ แต่ผมจะไม่เปิดเผยสูตรนะครับ สำหรับคลิปนี้ ย้อนหลังไป 3 งวดนะครับ แถวแรก สูตรครับบวกกันคำนวณแล้วได้ 7 6 นะครับ แถวที่ 2 ได้ 5 4 3 จับคู่กันนะครับ 7 5 7 4 7 3 6 5 6 4 6 3 งวดต่อมามันออกล่างนะครับ 7 5 เข้าล่างนะครับ 7 5 แล้วก็ต่อมาได้ 09 แล้วก็ 1 2 3 นะครับ งวดต่อมาเข้าบนนะครับ 8 9 3 แล้วก็งวดต่อมาได้ แถวแรกได้ 2 1 แถวที่ 2 ได้ 3 4 5 งวดต่อมาเข้าบนนะครับ เข้าตัวกลับ 51 นะครับ เข้าบน 051 งวดต่อมาแถวแรกทำได้ 4 3 แล้วก็ 1 0 2 นะครับ เข้าบนล่างนะครับ 40 งวดสำหรับวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ ได้ 09 แล้วก็ 012 นะครับ จับคู่ก็จะได้ 00 01 02 ครับ 00 01 02 90 91 92 นะครับ สำหรับงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายน 63 นะครับ นี่คือแนวทางนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ แนวทางสำหรับท่านใดที่ยังไม่มีเลขในใจนะครับ แล้วแต่โชควาสนาของท่านนะครับ สูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ไม่ได้ตายตัวทุกสูตรนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มี เลขในใจที่จะเล่นวันที่งวดวันจับประจำวันที่ 16 นี้นะครับ ให้ลองไปเสี่ยงโชคดูนะครับ ขอให้โชคดีครับหมานๆเฮงๆครับ ขอบคุณครับ ชอบคลิปนี้อยากติดตามคลิปต่อไป ก็ขอให้กดไลค์กดติดตาม เพื่อการแจ้งเตือนคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ